มันจะมี3อย่าง เข้าใจไหม
เออ
ฟัง
เอากูก็ฟังอยู่นี่
มันมี3อย่างคืออันนี้อันซ้ายสุดนี่คือคลัตช์ต้องเหยียบให้มันจำตลอด แล้วบ่แม่นปกติรถมึงใส่แค่ขาเดียวบ่เหยียบสลับกันแต่อันนี้มันต้องใส่อันนี้ไปพร้อมเหยียบมันจำ
เออ เออ
แล้วก็เหยียบเบรกไว้ก่อนที่จะเข้าเกียร์ แล้วก็ปลดเบรกมือลง นะ ตอนนี้คุณปายกำลังขับแล้วนะครับเพราะว่าผมต้องออกไป เข้าแอป ที่จะกดเงินนะครับผมไม่ได้เอาบัตรมานะครับ เฮ้ย
เหยียบไว้เหยียบไว้
มึงต้องเหยียบเบรกก่อนนะไป
เหยียบเบรกเหยียบขาจำ
เหยียบคลัตช์จำ
ไปไหนนี่
แต่จำไว้เสมอว่าขาซ้ายที่เหยียบคลัตช์และขาขวาที่เหยียบคันเร่งคือต้องปล่อยเสมอกัน หรือไม่ปล่อยคันเร่งออกมาคักว่านี่เท่านึงอ่ะ อีกหนึ่งไป
อีกหนึ่งแล้ว
เบิ้งรถหลังรถหน้ารถหลังมีบ่
ไปเบรกแล้วไปแล้ว
เอ้ยค่อยเหยียบ
เอาไปไม่ได้วะ
ให้รถไปก่อนรถไปก่อนไปไม่ได้ยังไงมึง โอ้ไปเข้าเกียร์ได้มัน
โอ้โห
เอาไหม เออ ค่อยเหยียบนะ
ตายแล้วกู
อย่าไปร้องเขาร้องก็เหมือนผู้หญิงเลยมึงอ่ะ
ปักนุก
อย่าประกันไว้นะ อ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งขานี้ปล่อยออกมาเยอะๆสักหน่อยแล้วก็ขานั้นค่อยๆเหยียบไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็นระวังรถหลังนะ ขานี่จะเหยียบครับเออค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป
ก็กูค่อยๆไปอยู่นี่
โอ้ยกูสั่นนะมึงดิ
อ๋อสลับเกียร์ได้ยัง
เดี๋ยวลองเบรกลองเบรกดิค่อยๆเบรกนะเอาลองเบรกดิเบรก นี่มึงมีพื้นฐานมันก็ดีไงเห็นปะ มึงมีพื้นฐานอยู่แล้ว
เบรกยังไงเบรกกูเบรกนะ
ก็เบรกแบบนั้นแหละเบรกค่อยๆเบรกถ้าอย่าไปเบรกจึงมันจะหัวซัก2,000 กว่าชีวิตฝากไว้กับต่อบ้าน
<laughs>
แล้วก็ไปทางขวานะ
เหยียบคันเร่งใช่ไหม
อย่าเบรกอย่าเบรกไว้อย่าเบรกไว้อย่าเบรกไว้
คันเร่งล่ะ
ก็ค่อยๆเหยียบไงเหยียบเบรกไว้ก่อนดูรถก่อนว่ามีรถไหมแล้วค่อยเหยียบคันเร่งเบรกเบรก อย่าเบรก
ให้กูอยู่เกียร์หนึ่งเลยเหรอ
อันนี้เหยียบสุดเหยียบสุดแล้วก็เหยียบเบรก ดับเหยียบสุดๆดับแล้วครับผมทุกคนเขาเกียร์ว่างเหยียบคันเร่ง เขาเกียร์ว่าง เหยียบว่างขึ้นตรงนี้
ชิบหายแล้ว เขาสีดากูเลยนี่
เอามึงจะสตาร์ทก่อน เหยียบคันเร่งไว้เหยียบเบรกไว้เหยียบเบรก เกียร์สองก็ได้เกียร์สองเกียร์สองเหยียบเบรกเหยียบคันเร่ง
เหยียบแล้ว
ไป ค่อยไป ไม่มีรถมีรถเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยชิบหายแล้ว
พากูมาดับตรงสามแยกอีกแล้ว โอ้ย ไปค่อยไป